งดของหวานแล้วทำไมหน้ายังแก่ฝ้ายังเพียบ หลายคนรู้แล้วนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยมีส่วนทำให้เราแก่เร็ว ก็คือทำให้คอลลาเจนหาย แล้วก็ทำให้ร่างกายเราอักเสบด้วย แล้วก็แก่เร็ว แต่หลายคนที่ถามเข้ามา อ้าวน้ำตาลก็ไม่ค่อยได้กินของหวานขนม ฉันก็ไม่ค่อยได้กินนี่ในระหว่างวัน หรือว่าทุกๆวันก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเยอะแยะมากมาย ลองดูค่ะ คุณกิน สาม อย่างนี้หรือเปล่า อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือข้าวขาว กินข้าวขาวที่มากเกินไป ข้าวพอกินเข้าไปก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล ดังนั้นนะคะ น้ำตาลเราก็ได้รับในรูปของข้าวนี่เอง ลองดูเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวซ้อมมือ หรือว่าข้าวที่ไม่ขัดสีค่ะ จะช่วยได้นะคะ สองค่ะ น้ำจิ้ม อ่า ใครที่บอกว่าของหวานก็ไม่ค่อยได้กิน แต่ชอบกินชาบูปิ้งย่าง พอเข้าไปปุ๊บจิ้มน้ำจิ้มแบบเยอะมากๆ หรือว่าบางทีเนี่ยไปฟาสต์ฟู้ดก็จิ้มซอสมะเขือเทศ พวกนี้มีส่วนผสมของน้ำตาลทั้งนั้นนะคะ มายองเนสก็ใช่ด้วย ลองลดน้ำจิ้มหรือว่าไม่จิ้มเลยจะดีที่สุดค่ะ สามนะคะ พวกนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ต พอเรากินเข้าไปเนี่ยเราต้องหันดูส่วนผสมเนี่ยใส่น้ำตาลไหม บางทีน้ำตาลเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ทั้งๆที่เราก็มองว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หรือแม้แต่น้ำผลไม้นะคะ กล่องๆพวกนี้ ลองงดดู เปลี่ยนเป็นน้ำดื่มน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุด น้ำแร่นะคะ หรือจะเป็นชาก็ได้ ชาร้อนที่ไม่ใส่น้ำตาล พวกชาสมุนไพร หรือว่าจะเป็น อ่า ถ้า ถ้าชอบแบบกาแฟก็คือกินเป็นอเมริกาโน่เลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ลองดูค่ะ ปรับลดดูแล้วดูว่าหน้าเราจะสวยใสขึ้น ฝ้ากระจางลงดีแล้วก็อ่อนกว่าวัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่เกดอยากแนะนำเซรั่มลดฝ้าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าตามหามาตัวที่ตอบโจทย์ลดฝ้าแล้วหน้ายังใส ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ เกดเองก็ใช้มาประมาณ หก ปีแล้วนะคะ ตัวนี้เลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับดินจาก KETHY ตัวนี้เนี่ยใช้เช้าเย็นเขาจะช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้น แล้วก็ลดอาการแพ้สาร โดยใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด กับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว แนะนำเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ